ชาเน็ตกินให้อ้วนตายวันนี้เรามาเจอเนื้อย่าง สะโกอัง เมนูเด็ดของพี่น้องชาวกัมพูชาเขาเพิ่งมาถึงสมตกนะขอถอดรูปหน่อย โอ้โห นี่เป็นสะโกอังเมืองสตึงเตรงนะ ดูเนื้อสวยๆเลย อันนี้เขาน่าจะขายเป็นขีดเนาะ นะเสียดายไม่มีที่นั่งกิน ก็น่าจะเป็นซื้อห่อกลับบ้าน เนื้อสวยๆเลยอ่ะ โอ้โห ดูมันแล้วแต่ชิ้นเนาะ แล้วแต่ชิ้นว่าเขาจะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กน่าจะเป็นการชั่งน้ำหนักแหละเนาะ แล้วจะเป็นแบบเนื้อหรือว่าเป็นแบบหนังนี่ก็ได้หมดเลยมีเป็นอะไรเหมือนเขาแช่เย็นมานะ โอ้ ก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าน้ำจิ้มน้ำปลาร้า นี่บองก็น่าจะเป็นร้านหนึ่งที่ขายสะโกอังแต่จริงๆเขาจะเป็นตัวแบบเนี้ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็คงไม่ได้เอามาหมดทั้งตัวหรอกเนาะ ก็แล่มาเป็นชิ้นๆมาแบบนี้สะโกอังสตึงเตรงเนาะตรงนี้ นี่ดูเขาลงไปเรื่อยๆนะ แอบดูแอบดู อู้ตรงนี้เป็นชิ้นๆ เอาลงไปก็เต็ม สุดเต็ม โอ้เสียดายเนาะที่เราเขาไม่มีที่นั่งกิน เอานี้เป็นชิ้นๆก็แล้วแต่ว่าเลือกส่วนไหน นี่เนื้อย่างกัมพูชา นะ สะโกอัง น้ำจิ้มน้ำปลาร้าหรือตึกมะฮอกนะ เป็นอะไรที่น่ากินมากนะแล้วอยู่สตึงเตรงนะสตึงเตรงก็ ยังมีขายยังมีกินอยู่ นี่ก็เอาลงไปเรื่อยๆนะ แอบดูแอบดู จริงๆแล้วคนกัมพูชาชอบกินแบบหนังวัวนะ บ้านเราก็มีหนังวัวนะ นู่นนะก็มีเป็นชุดแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เอาชุดใบตองขึ้นมาปลาปู นี่ปูเตรียมตัวขาย <laughs> โอ้ มีใบตอง แต่กัมพูชาเรียกอะไรไม่รู้เนี่ย นี่เลยบรรยากาศตรงนี้ ประมาณ 5-6 โมงแลงเนาะ หรือ5 โมงเจ้าว่าวลาวได้บ่ ว่าวลาวได้บ่ ออแจ๊เนาะ ออแจ๊ลาวนะโอ้ออแจ๊ก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราสื่อสารกัน นี่ อันนี้เป็น เนื้อทั้งนั้นเลยเดี๋ยวเราคอยดูว่าของสุกตอนสุกมันจะแซ่บขนาดไหนเนี่ย เนี่ยตอนนี้ก็เอามาเอา นี่ตัวมีหมาน้อยหมาน้อยหมาน้อยน่ารัก
นี่ว่า จับ
แล้วก็
บาปหนึ่ง
ยังไม่สุกนะเพิ่งเอาลง ดูนี่ดูเนื้อเขาเนี่ยให้ดูแบบช้าๆนะพี่น้องดู นี่เป็นเตาแบบนี้เลย รออยู่ เราก็จะกินเหมือนกันนะแต่ว่าเราจะกินสักชิ้นหนึ่ง เพราะว่าเนื้อสะโกอังนี่ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันนะเขาบอกกิโลหนึ่งหลายบาท นี่อันนี้เขาก็เตรียมเครื่องเพิ่งเอามาถึง นี่เอาซอสลงไป นี่เขย่าซอส นี่เขย่าซอสลงไป แล้วก็ เทใส่อะไรเอ่ยเทใส่กะละมังโอ้โห เป็นน่าจะเป็นซอส ซอสทาเขาหรือเปล่า เป็นคล้ายๆหอย น้ำหอยนางรมแล้วไม่พอมีกะทิ นี่ไงชุดตึกมอฮอกนะ
មាន
เมียนอ๋อมีตึกมอฮอกนะอันนั้นเป็น
ទឹកហុក បន្លែអារិ រំទៅផ្សេង
โอ้ วันนี้สกอร์ในใส่สกอร์ใส่ เขาเรียกว่าเป็นซอสแล้วใส่พริกป่นโอ้มาเตะโอ้ใส่พริกป่นลงไป แล้วใส่อะไรอีกไม่ใส่คน แล้วก็เอาไปทาแน่เลยดูแล้ว กำลังหอมเลยพี่น้อง นี่ เขาเสร็จแล้วคนสุดปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะเอาไปทาหรือเปล่านี่กำลังจะ เหมือนจะเอาไปทานะพี่น้อง คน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  นี่ เตรียมตัวเอาไปทา เนื้อย่างเนื้อย่างเขาสวยมากนะ บางทีเราดูแล้วเหมือนหมูเลยนะ อันนี้คือสโกนะเป็นสัตว์ เป็นเนื้อนะ โอ้น่ากินน่ากิน โอ้เหมือนจะเนื้อนิ่มมากเลยนะ ถ้าอยู่เมืองไทยมันก็คือสเต็กนั่นเองเนาะ สเต็ก Cambodia นะ ดู แต่ว่าพิเศษเขาจะมีเป็นหนังวัวด้วย โอ้นี่เขาพลิกแล้วไฟก็ใช้ไฟแรงนะ นี่ดูกันเสียดายเขาไม่มีที่นั่งกินเดี๋ยวเราจะนั่งกินตรงนี้แหละ เสร็จแล้วเอาลงไปอีกไม่พอ มันมีที่ว่างอยู่อ๋อเนี่ยมีที่ว่างเอาลงไปเรื่อยๆแต่ว่าร้านนี้ขายดีนะเนี่ยอยู่ตรงหน้าเมดโฟนในตรงนี้ เมดโฟนไม่รู้นี่ยื้อเป็นน่าจะเป็นธนาคารเนาะอยู่ตรงธนาคารเป็นแบงค์อะไรแบงค์ ไม่รู้ ก็จะมีเป็นแบบเป็นชิ้นๆเป็นแบบเส้นๆมีแบบซี่โครง มีแบบเนื้อนะก็แล้วแต่คนชอบนู่นหนึ่งกะละมังใหญ่ กับสโกอัง
នោះ បន្លែ ធំធំ
Cambodia สตึง อันนี้เมียนออดยมเหรอ
បាទ
นี่เนี่ยออดเมียนนะ
អត់អត់
โอ้แต่ก็คือซื้อกลับบ้านกินข้าวกินกลับบ้านอย่างเดียว
បាទ លក់នេះដល់លក់នៅនេះទៅយប់ឡើងលក់អត់តាន់
โอเค
បាទដល់យប់ទៀតទៀតគេមកទិញតិច
อ๋อ
អត់តាន់ឲ្យគេ
ก็เขาพูดอะไรเราไม่รู้เรื่องเนาะ เขาว่าเราก็ไม่ได้นะ นี่ แต่ไอ้ซอสนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นซอสที่เขาไว้เอาไว้ทาหรือเอาไว้ไงคือตอนนี้มีเป็นหอยนางรมมีน้ำตาลและมีพริกป่นนะ เนี่ยนี่ก็จะพลิกไปเรื่อยๆ รอสุก เหมือนจะมีคนสั่งแล้วเนาะ นี่ใส่ถุงพลาสติก อ๋อนี่แหละขยม เขาเรียกว่าคลุกเคล้า อาจจะคลุกเคล้าเพิ่มเติม นี่แหละ ของอร่อยทีเด็ด สตึงเตรง บองชะมูไออ่ะ
បាទឈ្មោះវី
วีเนาะบองวีนะ
បាទ
ชื่อน้องวีนะ หรือว่า น้องบีนี่ตอนนี้กำลัง นี่ประมาณกิโลเนี่ย
នឹងគោទូចមួយ
อ๋อ
បាទ
ก็หลายกิโลเหมือนกันเนาะ
គោ បោះឆ្អឹងបោះទុកឲ្យគេយើងយកសាច់មកលក់
อ๋อ
បាទ
นี่
នៅសល់ទៀត នៅសល់ប្រហែលពាក់កណ្ដាលហ្នឹងទៀត
นี่ชะงันนะ
ឆ្ងាញ់
นี่เป็นเนื้อนิ่มๆดูเขาใครดูกันนะฮะวิธีการหมักของพี่น้องชาวกัมพูชาเนี่ยเขาจะใส่ แบบเป็นเครื่องเทศเนาะแต่ว่าจะออกแบบแนวอิตาเลียหน่อย นะ เดี๋ยวก็จะขึงไปเรื่อยอันนี้จะใส่ตู้เย็นมานะอันนี้มันเป็นกระเจี๊ยกระเจี๊ยนะ
អានោះដាក់លើទៅជាប់តកក
อ๋อจะใส่น้ำแข็งไว้นะใส่ตะเกาะ
ព្រោះ យើងធ្វើរួចម៉ោង2ម៉ោង2ម៉ោងអីយើងទុកនៅលើ ហ្នឹងយើងទុកវានៅលើហ្នឹងសិន
อ๋อ ก็คือเขาจะหมักไว้ในตู้เย็น
វា ទៅយើងនេះ
ใส่น้ำแข็งนะเย็นๆนะเพราะว่าให้เครื่องมันเข้าเนื้อ
ទុកបានដល់ល្ងាច
นี่ลงแล้ว นี่ลงแล้วเนี่ย นี่ตอนนี้ก็คือแบบเหมือนว่า จะย่างไว้โชว์ว่า เฮ้ยของเราสุกแล้ว ไม่รู้ว่าเท่าไหร่เนาะแต่ว่าเรา ขอซื้อสัก100นึงไม่รู้เขาจะให้หรือเปล่า ขยมมวยหมื่นได้ไหม
បាទ
อ๋อบาสโอ้ได้ ก็คือเราจะขอซื้อสัก100นะได้ไหมเขาบอกว่าได้
មួយហ៎
มวย มวยหมื่นอันนี้ใส่
យកនេះហ៎
ได้เลยโอ้นี่ถ้าเขาสั่งปุ๊บก็ใส่ซอส จุ่มซอสเข้าไปย่างนี่มวยหมื่นนะ1 ชิ้น โอเคอันนี้ก็เริ่มย่างแล้วนะ100 บาทนะเราจะได้ประมาณสักเท่าไหร่ นี่อันนี้ก็ ย่างเสร็จก็เอาลงไปทดแทนแสดงว่าเขาขายเร็วนะเนี่ยดู เนื้อย่างสวยๆ น่ากินน่ากิน ดู เป็นสโก สโกอังนะไฟแรงๆเขาใช้แบบวิธีไฟแรงเลยนะเพราะว่า เนื้อที่เขาแบบหมักมาแบบนุ่มๆมันจะได้นี่ นั่นไงนั่นไงมีเพื่อนบ้านมาแซว <laughs> โน่ดูลงไปเรื่อยๆนะโอ้โหมันมาก นี่ครับเราอยู่ที่สตึงเตง ดูบรรยากาศขายเนื้อสโกอังที่สตึงเตงกัน นะอยู่หน้าๆกับ ภาษาทมนะอันนี้ภาษาทมนะ
បាទបាទសាធុសាចាស់
เป็นภาษาทมภาษาจ้าเป็นตลาดเช้าหรือ
បាទ
ตลาดใหญ่นั่นเองนะเป็นใหญ่ที่สุดที่ สตึงเต็งนะชายแดนประเทศลาวแต่ห่างจากนี้ประมาณสักหน่อยหนึ่งติดแม่น้ำโขงบรรยากาศดีมาก ชอบนะ แต่คือเนื้อย่างของเขาเนี่ยเขาจะย่างแบบ ไม่มีข้างในนะ <coughs> คล้ายๆสเต็ก บรรยากาศตอนเย็น นี่ครับอันไหนสุกแล้วเนี่ยเขาดูสุกแล้วเขาจะลงไปเรื่อยๆเนี่ยใส่ใบตอง อู้น่ากินมาก หอมนะ หอมมากเลย นี่เสร็จแล้วเขาก็ เช็ดไม้เช็ดมือ นี่เอาลงไปเรื่อยๆหลายกิโลอยู่นะเขาบอกว่า หลายสิบกิโลอยู่เหมือนกัน ไม่ถึงตัวนะ ไม่ถึงตัวนี้เขาก็ตัดเนื้อเราเป็นเจ้าแรกนะที่เราจะกินสโกอัง สตึงเตรง ตอนนี้ลูกค้ายังไม่มานะเพราะว่า ร้านเพิ่งเปิด นี่ลงไปเรื่อยๆเขาย่างเร็วมากนะขายเป็นชิ้น คือเขากะเอาฮะ100 บาทเขาไม่ได้ชั่งเนาะ100 บาทก็2 ชิ้นที่เราเห็นก็คือ2 ชิ้นนี้เองนะ เนี่ยที่ใส่พริกแล้วก็ใส่ซอส หอยนางรมแล้วใส่น้ำตาลนะ จะออกนิ่มๆ นี่เสร็จแล้วตอนนี้เหมือนจะเตรียมเครื่องนะ อันนี้เหมือนจะเตรียมเครื่องละใส่กล่อง เหมือนว่าจะสุกละ ก็พี่น้องชาวกัมพูชานี่ก็น่ารักทุกคนนะใครดูในช่องทางอื่นที่แบบว่าเคมกันไปเคมกันมา อย่าไปเชื่อนะครับจริงๆพี่น้องชาวกัมพูชานี่น่ารักมากนะ พวกนั้นทำคอนเทนต์ที่แบบว่า ให้คนสนใจนะตั้งแต่ซีเกมมาแล้วเนาะ ก็ไม่น่ามีปัญหาอันนี้คืออะไร
ចម្រាំង
โอ้ นี่คืออะไรเอ่ย คล้ายๆเป็นหอมหัวใหญ่หั่นมาแล้ว นี่ ก็กลัวหก ใส่น้ำแข็งไว้ ก็จะมีเป็นหอมหัวใหญ่นะ แล้วก็ใส่ตะเกียบ เตรียมตัวสูงไว้ ไม่พอเอาแค่นั้นแหละ จะเยอะไป ดูเพลินมากนะพี่น้อง ใจไม่อยากบรรยายนะแต่ว่าให้ดูไปเรื่อยๆ นี่ใส่กระป๋องหอมหัวใหญ่นี่แล้วก็ปิดไว้ เนื้อก็คงมีแค่นี้ขายก็คงขายแค่นี้ แบ่งหอมหัวใหญ่ เขาฉลาดมากเลยนะเขากลัวออกสื่อ ดูไม่สวยงามเขาก็เลยแบบเอาถุงใหญ่มาใส่แล้วก็ขยบขยบใส่เป็นกระป๋องนะ อุ้ยหอมขนาดแค่หอมนี่มาแล้วลูกค้ามาละ ลูกค้ามาแล้วเร็ว
បងអង្គចលី15000
มวยหมื่นปามปอนนะ นี่
มันนี้สุดไหมបង
ให้เขาก่อนนะให้เขาก่อนให้เขาก่อน นี่เอาลงไป ลงไป มวยหมื่นปรำปรอนนะ150 บาท สมโต๊ะ <laughs> น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ธนาคารนะหรือว่าราชการไม่รู้ ก็วันนี้เป็นวันอังคารโอ้เขาบอกว่าขอเป็นซี่โครงซี่โครงหน่อย นี่ซี่โครงจุ่มก็150 บาทนะ มวยหมื่นตามปอน นี่เข้าไปนี่ซอส อู้ เขาทำคล่องมากแต่ว่าขายมาหลายปีแล้วนะ อยู่ที่สตึงเตรงนะ อยู่ใกล้ๆกับธนาคาร รูปอะไรสักอย่างยักษ์อะไรสักอย่างนะ แต่ผมว่ามันน่าจะอร่อยมากนะ ทำคล่องมากเลยให้ดูกันยาวๆครับ คลิปนี้ นานๆทีได้เจอสะโกอังในต่างแดนเนาะไม่ว่าจะเป็น พนมเปญพระตะบองปอยเปตไหนเขานิยมกินไม่พอนะสตึงเต็งเขาก็มีจริงๆแล้วมีกินทุกเมืองนะ นี่หลายๆเมืองก็จะกินกัน แต่ว่าสีฮานุวิลไม่รู้ว่ากินหรือเปล่านะเพราะว่าตรงนั้นคนจีนเยอะ แต่ก็น่าจะมีทุกเมืองแหละนะ แต่ว่าสตึงเต็งนี้ที่ผมมาดูตรงนี้คือแบบ มันน่ากินมาก คือถ้าเป็นซี่โครงอันนี้คือ150เหรอโอ้150ก็ได้เยอะนะได้4 ชิ้นนะ ส่วนของผม100นะ100ได้2 ชิ้น แล้วสวยงาม นี่ก็เป็นสวนสาธารณะที่สตึงเต็งเขา ก็จะมีแบบ อาหารการกินเยอะมากไม่เป็นข้าวผัดแต่ว่าไม่มีผัดกะเพรานะที่นี่นะมีเป็นข้าวผัดมีเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ย่างเป็ดหมุนอะไรเงี้ย ไก่หมุนเป็ดหมุนไก่ทอดนะพวกไก่ทอดมีหมดนะผลไม้รากไม้แม้แต่ตั้งโรตีก็มี นะ เนี่ย ก็จะประมาณนี้ ลูกกระยาวตอนนี้ใครดูมาถึงตรงนี้ก็สุดๆละ นี่ได้ไปแล้ว อันนี้คือของเรา นี่หั่นเลย ตับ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 ให้ โอ้ น่ากินมาก โอเค หนึ่งกองเขาให้ โอ้ สวยงาม นี่ตอนนี้มาอีกชิ้นหนึ่งนะ นี่ 100 บาทได้สองชิ้น น่ากินมากเลย แต่ตรงนี้เขาไม่มีที่ตั้งกินนะ เขาจะซื้อกลับบ้านกันหมดเลย นี่เสร็จแล้ว นี่น่าจะเป็นของเราแล้วแหละ ก็ขอบคุณบองมากๆนะที่แบบว่าให้เราได้เห็นได้ชมนะ อาหารจานเด็ดกัมพูชา อันนี้คือผัก โอ้ หนึ่งชุด มีผักเขาเตรียมไว้ก่อน อันนี้เมียนตึกมาฮอกเลยนะ อ๋อ អរគុណបាទ โอ้ นี่คือครบเซตนะ เป็นของเย็นๆนะ โอเค เดี๋ยวเรารอ อันนี้ของเขาอีกหนึ่ง 100,000 อันนี้คือ 150,000 นะ ปั๊มปอน นี่เป็นอีกชิ้นนี้ นี่ปิ้งหย่อน นี่กำลังคลิกคลิกคลิก โอ้โห น่ากินมากพี่น้อง สุดๆนะร้านนี้ อ่ะ បង អរគុណបាទ អរគុណបាទนะ เอา โอเค ขอบคุณที่ติดตามครับ กินให้อ้วนตายกับบรรยากาศสตึงแตง